โอ้โห สวดอีกเกน เอา 50 โอ้โห หมูสามชั้นอบค่ะ อบสะดำปี้ดำปอดเลย ท่านเปา ยายสิกินส้มตำ กินส้มตำอิ่มแล้ว ท่านเปาทำหมูอบ เขายังไม่ได้กินข้าวค่ะ ยายสิโรยส้มตำกับขนมจีนไปแล้ว เรียบร้อย น่ากินเหมือนกันแต่ท้องไม่มีไส้แล้ว แต่หมูอบเนี่ยต้องกินร้อนๆถึงจะแซ่บอร่อยค่ะ ของอะไรกินร้อนๆจะอร่อยมาก ทำคนเดียวนะก้อนเบ้อเริ่มเลย อันนี้มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งใส่ซอส Brun Kartoffel อะไรวะ
อืม
อ๋อ มันฝรั่ง มันฝรั่งเขาเรียกอะไรนะ ที่ว่ามันมีน้ำตาลอยู่ข้างในแล้วอะค่ะ หวานหวาน หวานหวานมันมัน พร้อมไอ้นี่ก็เค็มเค็มมันมัน แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ กระปุกเนี่ย เขาก็จะใส่ไปด้วย ประดิษฐ์ประดอยมากค่ะท่านน่ะ น่ารำคาญมากยายสิไม่ชอบกินอะไรที่แบบว่ามันประดิษฐ์ประดอยเกินไป ไม่ชอบค่ะยายสินะ เป็นคนที่แบบสุกเอาเผากิน คือคนเราถูกเลี้ยงมาคนละแบบกันเนาะ ของเขานี่จะเป็นแบบสเต็ปสเปคอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแบบทำอะไรเขาจะมีมาตรฐานของเขาไง ใส่ซอสใส่อะไรต่ออะไรเงี้ยเขาก็จะมีสเปคของเขาอะเหมือนที่เขาขายหรือว่าทำอาหารตามร้านตามอะไรอย่างเงี้ย แต่ยายสิมั่วเลยค่ะ ใส่โน่นใส่นี่นั่น อร่อยก็กินไม่อร่อยก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องเรื่องมากค่ะยายเสียแต่ของเขานี่จะเป็นแบบมาตรฐานของเขาเลยค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ดูแบบ เขาเรียกอะไรนะ ดูแบบสบายหูสบายตานะคะทุกท่าน กราบสวัสดีค่ะ